สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Yamaha Finn 115 รุ่นปี 2025 รถจักรยานยนต์ที่กำลังเป็นที่สนใจในตลาด ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม Yamaha Finn 115 รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 จังหวะสูบเดี่ยว SOHC ขนาด 114 cc ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศและระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดทำให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันได้ดี นอกจากนี้ยังมีระบบเกียร์แบบเฟืองขบกันคงที่ เกียร์วน 4 ระดับที่ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น ในด้านของโครงสร้าง Yamaha Finn 115 มีความยาว 1,940 มิลลิเมตร กว้าง 710 มิลลิเมตร สูง 1,095 มิลลิเมตร และมีระยะห่างช่วงล้อ 1,235 มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นถึงเบาะอยู่ที่ 775 มิลลิเมตร ทำให้เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย น้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ 97-99 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นสวิงอาร์มโช้คอัพคู่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง ระบบเบรกหน้ามีทั้งแบบดิสเบรกและดรัมเบรก ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยส่วนเบรกหลังเป็นดรัมเบรกทั้งหมด Yamaha Finn 115 รุ่นปี 2025 มีสีให้เลือกหลากหลาย ได้แก่สีดำสีฟ้าสีแดงสีขาวสีเทา และสีน้ำเงินทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกสีที่ตรงกับความชอบได้อย่างลงตัว สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Yamaha Finn 115 มีราคาเริ่มต้นประมาณ 40,200 บาทสำหรับรุ่น Kickstart และสูงสุดที่ประมาณ 44,800 บาทสำหรับรุ่นอลอยซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถจักรยานยนต์ในระดับนี้ หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่มีดีไซน์สวยงาม สมรรถนะดีและประหยัดน้ำมัน Yamaha Finn 115 รุ่นปี 2025 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับชมหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถจักรยานยนต์ใหม่ๆจากเรา ขอบคุณครับ